ข่าวการมาของขุนพันธ์ดาบแดง มือปราบหนังเหนียวจากปักษ์ใต้ ดังไปเข้าหูเสือฝ้ายอย่างรวดเร็ว แทนที่เสือฝ้ายจะสั่งลูกน้องไปดักเก็บ ท่านขุนกลับเป็นฝ่ายส่งสารไปขอนัดพบ เพื่อเจรจาในฐานะนักเลงด้วยกัน วินาทีที่ขุนพันธ์ก้าวเท้าเข้าไปในชุมโจรของเสือฝ้าย บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ ปืนนับสิบกระบอกเล็งมาที่ท่าน แต่ท่านขุนกลับเดินยิ้มกริ่ม มือลูบหนวดเขี้ยวอย่างใจเย็น ไม่มีอาการสะทกสะท้านแม้แต่น้อย เมื่อได้เผชิญหน้ากัน เสือฝ้ายซึ่งเป็นคนจริงก็สัมผัสได้ทันทีว่า นายตำรวจคนนี้มีของ มีตำนานเล่าว่าทั้งคู่ได้ลองวิชากันเล็กน้อย บางตำนานว่าลองยิง บางตำนานว่าลองฟัน จนต่างฝ่ายต่างยอมรับในความเหนียวของกันและกัน เสือฝ้ายถามว่า ท่านขุนต้องการอะไร ขุนพันธ์ตอบเสียงดังฟังชัดว่า ผมมาเพื่อขอให้พี่ฝ้ายหยุด แผ่นดินตอนนี้มันร้อนเป็นไฟพอแล้ว ถ้าพี่ฝ้ายซึ่งเป็นลูกผู้ชายตัวจริงยอมมอบตัว บ้านเมืองก็จะสงบ ลูกน้องพี่ก็จะกลับตัวได้ ผมรับรองความปลอดภัยให้ ด้วยวาทศิลป์ที่จริงใจและความกล้าหาญที่มายืนคุยท่ามกลางดงกระสุน ทำให้เสือฝ้ายเกิดความนับถือในน้ำใจ จนยอมทำพิธีสาบานเป็นพี่น้อง โดยกรีดเลือดผสมเหล้าดื่มกัน หรือดื่มน้ำสาบาน เสือฝ้ายยอมมอบตัวแต่โดยดี เพื่อแลกกับการที่ขุนพันธ์จะดูแลลูกน้องของตนไม่ให้ถูกกลั่นแกล้ง การสยบเสือฝ้ายได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ทำให้ชื่อเสียงของขุนพันธ์ดังกระหึ่มไปทั่วลุ่มน้ำเจ้าพระยา ราวกับเทพเจ้า แต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะถึงแม้พ่อใหญ่จะวางมือไปแล้ว แต่บรรดาลูกเหลียงหรือเสือหนุ่มคะนองศึกใต้สังกัดเสือฝ้ายยังคงไม่ยอมจบ หนึ่งในนั้นคือสุภาพบุรุษจอมโจร ผู้มีเสน่ห์เหลือร้ายและจับตัวยากที่สุด เสือใบ